สวัสดีครับทุกคนมาอยู่กับเกม Dead by Daylight เช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้มาอยู่กับน้องต่ายฮะที่สกิดมาบอกว่าขอเป็นกระต่ายขวานเดียวหรือเป็นกระต่ายสไนเอาเป็นกระต่ายบ้านไปก่อนนะครับพอดีขวานเดียวเพิ่งเล่นไปเมื่อคลิปที่แล้วโอเคที่มาเล่นวันนี้ก็จะเป็นเสียงหัวใจเบาครับแล้วก็มีถุงเครื่องตัวหนึ่งมองออร่าอันหนึ่งแล้วก็ปิดเสียงหัวใจจากโทเทมครับอันแรกครับสอดส่องและทำร้ายเวลาที่เราไม่ได้ไล่ใครเนี่ยเสียงหัวใจเราจะเบาลง8เมตรครับแต่ถ้าเกิดว่าเรากำลังไล่ล่าเซอร์อยู่หัวใจเราจะดังขึ้น8เมตรตัวนี้พกมาเหมาะกับกระต่ายครับเสียงหัวใจเบาดีเข้าใกล้เซอร์ได้ง่ายส่วนอีกตัวตัวนี้ถ้าเกิดว่าเราเอาเซอร์ไปแขวนตะขอขาวเนี่ยหลังจากที่เขาถูกช่วยออกมาจากตะขอเราจะเห็นออร่าเพื่อนของเขาทุกคนเป็นเวลา7วินาทีครับส่วนอีกตัวเสาระเบิดเวลาที่เราเซอร์ไปแขวนตะขอขาวเนี่ยเครื่องที่ถูกปั่นได้มากที่สุดก็จะระเบิดทันทีครับและลดความคืบหน้าไปเลย 20% แต่ว่าจะใช้ได้แค่คนละ1ครั้งเท่านั้นนะสุดท้ายครับคำสาปของเล่นอันนี้เป็น perk โทเทมหลังจากที่เซอร์ลงมาจากตะขอเนี่ยเซอร์คนนั้นจะติดสถานะไม่รู้ตัวไปตลอดทั้งเกมเลยครับจนกว่าจะไปแก้คำสาปนะพกตัวนี้มาได้ตีฟรีค่อนข้างบ่อยครับแถมยังถ่วงเกมได้ด้วยส่วน add-on ที่เอามาครับตัวนี้เวลาเราปาขวานออกไปเนี่ยขวานเราจะพุ่งเร็วขึ้น 20% ส่วนอีกตัวก็ลดเวลาการเตรียมขวานไป 10% ครับโอเคที่พกมาวันนี้ก็ balance กันหน่อยครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าไปครับ ด่านพี่ไมเยอร์ฮะ ใครสะกิดบอกว่าขอขวาน snipe แม่นๆคมๆนี่ไม่น่าใช่ช่องนี้นะ <laughs> เฮ้ย กระตุกอะไรล่ะทีนี้ จะไปแล้วมั้งนี่การ์ดจอผม เฮ้ยอ้าว สงสัยไม่รู้ฮะเราอยู่ข้างหน้าเสียงหัวใจเราเบาไป ใครเอ่ยคนแรก สวัสดีครับ เป็นน้องเอด้า อุ่นเครื่องไปก่อนเนาะ อ้าวดิจิตอล ก็ไม่ธรรมดา หน้าต่างเปิด สวยฮะเอาไปหนึ่งแผล เอา แล้วมาเจอใครล่ะนี่ ดิจิตอลอีกแล้ว เอาเรื่องฮะตี้นี้อยู่ๆก็มาเจอท่านผู้พัฒนา หนึ่งแผลครับ ถูกต้อง สาวขาวพอดีเลยทุกคน โอเค แขวนแรกท่านผู้พัฒนาครับ เติมฮะ ต้องเต็มแม็กไว้ก่อน เหมือนจะปั่นอยู่ตรงกลางเนาะ ฮะใครหายใจ อ้าวเดินติด <laughs> เดินติดเดินติดโอ้สายเนียนฮะ สวัสดีครับโอ้โหหัวใจเราเบาจริงทุกคน เขาไม่ค่อยรู้ตัวฮะเวลาเราเดินเนี่ย ถ้ากำแพงทึบๆนี่สวยเลยนะ ช่วยกันเป็นที่เรียบร้อยอะ ผมว่ากลับไปอุ้มดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เอาชัวร์ฮะ หนึ่งแผลไปก่อนเนาะ เอาช่วยกันขึ้นมาแล้ว สวัสดีครับ นึกว่าจะไม่โดน ปลาขู่ฮะ ไปลูกปะ โอเค แผลแรกน้องลาล่าฮะตรงกลางไม่เสร็จสักที ปลาอะไรก่อน นี่ฮะนี่ฮะอยู่รออยู่รออยู่รอ เป็นน้องเนียฮะยังไม่หิวเนาะ ยังไง ยังไงดี โอ้ดิจิตอล โอ้ เจริญพร มีไม้ไหมเอ่ย มีฮะ พอฮะ เดี๋ยวไปดีกว่า ไอ้บ้านใต้ถุนนี่คือถ้าวิ่งตามเขาเนี่ยเขาวิ่งใต้บ้านนี่คือ3รอบ4รอบแน่ เครื่องเสียงดังเครื่องเสียงดัง ปาขู่ไป เป็นท่านผู้พัฒนาครับ ขึ้นข้างบนเนาะ ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะ1เครื่อง จ๊ะเอ๋ ไป1แผลก่อน สงสัยยังไม่ได้แก้คำสาปครับ ไม่เห็นไฟเรา หมาย2ท่านผู้พัฒนาครับ เฮ้ย เสื้อแดงๆเสื้อแดงๆฮะ จ๊ะเอ๋เอ้าเอ้ย เปลี่ยนมาเป็นเสื้อฟ้าได้ไงเอ่ย งงเลยฮะวิ่งมาเสิร์ฟเฉย เมื่อกี้เห็นเป็นน้องเอด้านะ โอเค แขวน2น้องลาล่าฮะเดี๋ยวขอเติมนิดนึง เต็มแม็กไว้ก่อน เอาติดอะไรใบไม้โอ้ไม่ได้เรื่องฮะ แต่ป่าย้อยไม่ได้นะทุกคนเราเอาขวานพุ่งเร็วมา จ๊ะเอ๋ บังเนาะ เปลี่ยนคนบ้างฮะ รู้สึกว่าน้องเอด้ายังไม่เคยแขวนเลยเนาะ จ๊ะเอ๋ ถูกต้องครับ โอเค ปึ๊บ เติมนิดนึงฮะ ต้องเต็มแม็กไว้ก่อน อ้าว อะไรนี่ <laughs> ฟุกเฉยเลยฮะ ดิจิตอลก็เอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย อ้าว ขวาไหม ขวา ถูกต้องฮะ สบายเลยทุกคน ทางแบบนี้โดนแน่นอน เฮ้ย ใช่ไหมนี่ ใช่ไหม ใช่ครับ วิ่งผ่านหน้าเฉยเลย ไม่ต้องหาให้เมื่อยเลยฮะตอนนี้ เอ้ย ข้ามไม่ได้เหรอ เหมือนเคยป่าข้ามได้นะ สงสัยใกล้ไปฮะ เต็มที่เลยลูก เหลือลูกคนเดียวแล้ว <laughs> พับไหม ขอบคุณครับ เหลือขวานเดียวแล้วอ่ะ ไม่กล้าปาฮะ เดี๋ยวเอาชัวร์ต้องเอาชัวร์ อย่าโยกลูก อย่าโยก โอเค ตานี้เหมือนดิจิตอลทุกคนเลยนะ ยกเว้นน้องลาล่าครับ มาเจอเราในที่แคบตลอดเลย skin มันสวยนะทุกคน แต่ผมว่าหัวมันสูงไปอ่ะ เหมือนหลอกไฟไม่ค่อยได้ครับ ป่าหลบภัย ด่านนี้กว้างมากฮะทุกคน แล้วประตูมันชอบไกลกันด้วยนะ เช่นเคยเนาะไกลสุดหัวมุม ทำไมช่วงนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนโปรระบาดฮะทุกคน ปกตินี่คือแทบไม่เจอเลยนะ ไม่ก็คิดไปเองฮะ แต่แบบโปรแบบชงฉ่างเลยอะที่แบบกล้ามาโชว์กับเราเลยอะจุดบูนกระทืบไม่ได้ แขวนไม่ได้ โปร speed หูเจอบ่อยมากฮะตอนนี้ เครื่องเสียงดังครับ โอเค คนแรกเป็นท่านผู้พัฒนา ไอ้ skin นี้เขาเรียกพี่เบิร์ดปะ เอ้า มีสปรินฮะ ใช่ไหมเขาเรียกพี่เบิร์ดเนาะ อุ่นเครื่องไปก่อน เออ อุ่นเครื่องไปฮะ โอเคนี่น่าจะได้แล้ว ถูกต้อง สวยครับ เฮ้ย โอ้ลากมาหาเพื่อนเฉย โอเค แขวนแรกนะผู้พัฒนาครับ ได้สาวขาวด้วย เมื่อกี้อยู่ไหนเอ่ย น่าจะเดินไปไม่ไกลนะ ปึ๊บ เติมฮะ เต็มแม็กไว้ก่อน โหแล้วแขวนสวยด้วยไง อยู่โคตรโล่งเลย เสียงดังครับ ไกลไปไกลไป กลับมาแวะนิดนึงฮะ ไม่มาจริงเหรอ เดี๋ยวเอาเฟส2เลยดีกว่าทุกคน แขวนสวยขนาดนี้มาแล้ว เป็นน้องเฟิงครับ เอ้ย เอา เรียบร้อยเรียบร้อย เอาไปหนึ่งแผล โอเค ขึ้นแทนเลยเนาะแบบนี้ ขอบคุณครับ โอเค แขวนแรกน้องเฟิงครับ วิ่งไปไหนเอ่ย แล้วด่านอย่างใหญ่เลยอ่ะ เสียงดังเสียงดัง สวัสดีครับ เจอไปลุงเอส เปลี่ยนเป้าหมายหน่อย มาลุง เอาอีกแล้ว มารีแมปอีกแล้ว โดนสิครับแบบนี้ ทันไหมเอ่ย สวยครับ โอเค แขวนแรกลุงเอสครับ เครื่องตรงกลางระเบิดด้วย เอ้า พี่เบิร์ด <laughs> สงสัยยังไม่ไปแก้คำสาปฮะ โอเค แขวนสองพี่เบิร์ดฮะ <laughs> เอาเติมนิดนึง เอาละ ไปอยู่กันไหนละสองท่าน เหมือนยังไม่เจอนิโคลัสเลยนะ ชัดเจน อ้าวมีบูนซะด้วยฮะ สวัสดีครับ วิ่งมาเสิร์ฟเลย เรียบร้อย โอ้ยยังมีใจกลับมาพับไม้ ขอบคุณครับ โอเค แขวนสองน้องเฟิงครับ ไหนอะบุญ มีแต่เสียง อ๋อ ไอโปบูนเนี่ยมันจะมีเสียงเหมือนคนแคะอยู่ตลอดเวลาฮะ ตอนที่ผมเจอนะ มันดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วมันดับไม่ได้อะ ตอนแรกก็คิดว่าบั๊กครับ แต่คนจุดมันเลื้อยได้ฮะทุกคน มันล้นปุ๊บมันเลื้อยทะลุกำแพงได้อะไรแบบเนี้ย ก็เลยแบบอ๋อเจออีกแล้ว เจอมันทุกวันฮะเดี๋ยวนี้ รอยใครเอ่ย อ๋อเป็น นิโคลัสเคสครับ สวัสดีครับ เอ้ยได้อยู่เขาได้วนอยู่ อ้าวพามาเจอใครนี่ เจอลุงเอสเฉยเลยครับ เอาไม่โดนเฉย กลับฮะเอาตายเลยแบบนี้ พลาดพลาด มาไหมล่ะ ไม่มาน้องก็ตายนะเอา เรียบร้อย เนี่ยฮะด่านใหญ่แขวนริมแมปแล้วคือแบบช่วยยากฮะ แล้วคนปั่นคืออยู่ไกลมาก ติดเป็นที่เรียบร้อยฮะอีกหนึ่งเครื่อง เหมือนจะเป็นพี่เบิร์ดนะ สบายแล้วฮะทุกคน โคตรโล่ง ติดต่อหน้าต่อตาแบบนี้ ชัดเจน โอเคส่งกลับล็อบบี้ฮะ โอเค ไปหวานเป็นที่เรียบร้อยครับ จบแล้วแบบนี้ ชัดเจนชัดเจน เป็นใครเอ่ย ไม่มีเลือดน่าจะเป็น ลุงเคสฮะ ใช่ไหม จ๊ะเอ๋ลุง หนึ่งแผลฮะแทบไม่ได้เจอกันเลยเนาะ อ๋อติดติดติด โอ้ยลุงติดฮะ โอเค ไม่มีหลุมเนาะ ปึ๊บ เติมฮะ เต็มแม็กไว้ก่อน เหมือนลุงจะดึงให้เพื่อนด้วยนะ โอ้โหหิวแล้วด้วยฮะ ไม่ได้ฟังเสียงคนเจ็บเลยทีนี้ อ้าว อะไรผ่านไปแวบๆสวัสดีครับ เจอเฉย แหม่ดวงดีอีกแล้วฮะ ถูกต้อง เดี๋ยวล็อกไว้นี่แหละ ล็อกไว้นี่แหละ อย่าฉีกนะ อย่าฉีกนะ อ๋อเรียบร้อยฮะฉีก ตายยากไหมเอ่ย โอเค วิ่งตรงดิกเลย ขอบคุณครับ Mission complete ครับทุกคน และเช่นเคยสำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบอย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ